ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งเดินทางมาไกล พ่อแม่พร้อมลูกน้อยทั้งเจ็ดคน มุ่งมั่นพาลูกออกตามหาสถานที่เรียนรู้ ด้วยความหวังจะให้ลูกได้เรียนที่โรงเรียนดีๆมีคุณภาพ แม้ยังไม่รู้ปลายทางอยู่ที่ใด แต่หัวใจพ่อแม่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง
ยางดีๆยางดีๆลูกหลา อยู่เอื่อยไปน้ำซอยพอสุน้ำ
โอ้ย
เอาไม่ยังละเขา
โยงมาแต่ตีสี่แล้วเนี่ยเมื่อยกับเมื่อยอีนี่ยังมันดังทั้งรถอยู่โอ้ย
เอาพัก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 ก็จะทีลากเมื่อยบ่
เออว่าสิเข้าหูอยู่ที่รัก
เมื่อยบ่ลูกหลาเมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อยเมื่อยที่พอนั่นเดี๋ยวจะฮอด
เอาพักก่อนลาพักก่อน เออพัก
อีหลีละพี่พี่พ่อสวย
ไม่ยังล่ะลูก
สวยที่สุดในสามโลก
โลกที่หนึ่ง
โลกหัวใจ
โลกที่สอง
โลกเบาหวา
โลกที่สาม
นโลกความดัน
เอ๊ะจะมาสร้างว่าแต่ลูก
แม่ขันมันบ่มีหมองเรียนนี่เข้ามาเปิดวงหมอลำกันบ่แม่
แม่นบ่ลูกล่ะ
โอ้ยจัดไปครับ
เอายาวไปเลยลูก
เศร้าเศร้าเศร้าไอ้ไส้กลาง
มันยังล่ะ
เป่าให้มันเป็นจังหวะก่อนแน่ไอ้ไส้กลาง แมนยูแมนยูแต่ไอ้ไส้กลาง ไอ้ซื่อๆก็บ่เป็นจังหวะ อีพ่ออีแม่นั่นแม่นโตอีหยังนั่นห่มผ้าลายๆมีเสือ มีหนวดนำ
นั่นแหละลูกใช้พ่อแม่ว่าก่อนเด้อพระฤาษีตอนนั้นคุณพี่ค่ะพระฤาษีเลยค่ะโตเป็นๆเลยค่ะป้า
ไปเส้นเขาไปกราบเพิ่นเถอะ
ป้าย่าง
อีหลีเหรอ
ไปไปไป
ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ
อีพ่อก็ได้เนาะอีพ่อก็ได้
โลกความ เกาเอื้อยสุดเออ เอานั่ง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 
น้องกูกัน
นางลงนางลง
น้องกูกับเมีย น้อง
ถวายบังคมพระฤาษีเร็วๆกราบกราบโลก
เอาดังลงลูก
กราบกราบกราบ
ลากราบลง
หนูก็กลับมาได้อ่ะ
พากันมาหยังนี่มารบกวนสมาธิหลวงตาและเมื่อกี้
หลวงตาปะ
โอ้ ว่าสิพาลูกๆกัน มาหาหมองเรียนนี่หลวงตาหลวงตาเขาสิฮู้บ่ว่า โรงเรียนชื่อดังนี่แถวนี้มีบ่
โอ้ มีลูกจักคนน่ะ
พวกลูกอีฉันมีอยู่ทั้งหมดห้าคนจ้ะอันผู้ใหญ่ๆนี่ลูกสาวโกก็คือว่าพ่อยสวย
สวยค่ะ
ผู้นี่คือว่าใช่กลางอะมากเรียนดนตรีห้ลายค่ะอีกสามพนอนี่ลูกหลงมาต่อจ้า
โอ โอ้อันนั้นพ่อยสวยสิ
แม่นจ้า
จ้า
สวยก็ปรึกษาผู้ใดเถอะ
สวยค่ะ
ปรึกษาเพิ่นผู้เดียวแม่จ้า
สวยสวย
เออเอา มือลงสะก่อน อยากได้โรงเรียนบ่ติ
จ้า
แม่น
โอ้ บ่ยาก หลวงตาพ่อจะรู้จักอยู่เดี๋ยวหลวงตาขอ นั่งทางในก่อนเด้อ สีก็ต้องมีการปรับตัว
ปา ด
สุดยอดจ้ะ
ฮู้แล้ว
อ้าว
โรงเรียนแถวนี้มี อยู่ อ่าเพิ่นก็มีชื่อเสียงสอนลูกสอนหลานนี่ก็เอาใจใส่คือพ่อคือแม่นี่
จ้า
อ่าผอ.เพิ่นก็ใจดีมีวิสัยทัศน์รองผอ.ก็ใจดีมีเมตตา อ่า โรงเรียนนี่ตั้งอยู่ชุมชนโสกคูนชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งโสกคูน
อ๋อจ้า
สิพากัน ไปเบิ่งบ่ล่ะหลวงตาสิพาไปเบิ่ง
ไปเบิ่งอยู่ครับ
จ้าไปจ้า
เอาคันสิไปมาจับมือกันเป็นวงกลม โอมเที่ยง อ้าวตอนนี้มาถึงโรงเรียนเทศบาลหนึ่งโสกคูนแล้ว
โรงเรียนใหญ่กันหลาย
อ๋อป้ายคืองาม
เออเอาเดี๋ยวหลวงตาสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน นะตามมา มาเบิ่งข้างในของโรงเรียน เนี่ยโรงเรียนเนี่ย
ที่ใหญ่
คือจังหลวงตาบอกนั่นนะผอ.เพิ่นก็ใจดีมีวิสัยทัศน์ รองเพิ่นก็ใจดีมีเมตตา
มีหอดอาคารโดมใหญ่
เอาจังซี่ เนี่ยเดี๋ยวหลวงตาสิฉายภาพให้เบิ่ง มันจะได้ เห็นภาพรวมเนาะ โอม เพียง
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพากัน มาจังใดเนาะคะนี่
โอ้ยมาไก่อยู่ค่ะออกตะบาดมาตั้งแต่ตีสี่พุ่นไหมครับ
ป้าดอยู่อยู่ทางบ้านใดเนาะนี่
บ้านโคกอีโดยพุ่นล่ะ
โอ้โห คือลูกหลายดีแท้ลูกหรือหลานคะนี่
ลูกค่ะลูกเมิดเลยจ้าทั้งหา
ลูกหมดเลย
เบิดนี่เลยบ่ค่ะโอ้
คนนี่แม่จ้าลูกสาว ลูกสาวใหญ่
พามาสมัคร
สวัสดีค่ะลุง
จ้าน้องพลอยสวย
เรียน
พลอยสวยสวยอีหลีใส่
จ้า จ้าผู้ถือแค่นั่นมันซ้ายกลางจ้าซื้อ
ใต้กลางสวัสดีคร
อันซุ้มัน้อยๆเนี่ยเนี่ยสามสี่คนนี่ลูกหลงมากจ้าจ้า
บโอ้ โอ้ลูกหลง
พามาสมัครอนุบาล
โอ้ยพอดีเลยนี่
จ้าหาโรงเรียนจะดอกจ้า
จ้าเนี่ยห้องโรงเรียนเฮามีของเล่นบักหลายบักคักเลยน้องพลอยสวย อยู่ห้องนี่มีของเล่นหลายมีแอร์พร้อมดิ
อยากเรียนดีกว่า
โอ้
ยินดีอยากเรียน
ย
โอ้
สาย
ย
อยาก ผู้ใดตัว
สิมาอนุบาลจังได
หนูอยากเรียน
โตซ้ำควยดิ
ปอม
อ่าอ่าอ่า
อย่านอกบทอย่านอกบท